สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจะมาตอบคำถามนี้ค่ะ ก็คือว่า Wise Personal Account กับ Business Account เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ ตามชื่อนะคะบัญชีส่วนตัวหรือส่วนบุคคลกับบัญชีธุรกิจเนี่ยต่างกันแน่นอนค่ะ ทีนี้ต่างกันยังไง เดี๋ยวอธิบายสิ่งที่เหมือนกันก่อนละกันเนาะอย่างที่หลายๆ คนรู้กันนะคะ ก็คือ Wise เนี่ยเป็นผู้ให้บริการทางการเงินที่ทำให้เราสามารถโอนเงินกับรับเงินต่างประเทศต่างสกุลเงินได้ โดยที่มีค่าธรรมเนียมถูกมากนะคะ ทีนี้บัญชีส่วนบุคคลเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่แบบอยู่ต่างประเทศ เรียนต่างประเทศทำงานต่างประเทศ หรือไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆนะคะ ก็คือใช้เงินต่างสกุลเงินบ่อยๆ ซึ่งบัญชีส่วนบุคคลกับบัญชีธุรกิจสองอันนี้สิ่งที่เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือรับเงินต่างสกุลเงินได้ง่าย โอนเงินต่างสกุลเงินได้ง่าย หรือจะเอาไปจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เป็นต่างสกุลเงินได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งการรับเงินผ่าน Wise ตรงนี้สามารถโฮเงินไว้ใน Wise นะคะ ได้มากถึง สี่สิบ สกุลเงินมากกว่า สี่สิบ สกุลเงินเลยค่ะ และอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนตามตลาดโลกเนาะ ก็คือจะไม่ได้บวกอะไรเพิ่มมาก มีค่าธรรมเนียมที่ไม่แพงนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ให้บริการนะคะ นั่นก็คือว่าสามารถขอบัตรเดบิตได้ค่ะ ซึ่งสามารถขอได้แค่บางประเทศเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นอเมริกาประเทศในโซนยุโรปเนาะ นอกจากนี้ก็จะมีไม่กี่ประเทศประปรายไปนะคะ ซึ่งประเทศไทยไม่ได้อยู่ในนั้นค่ะ ประเทศไทยเรายังขอบัตรเดบิตไม่ได้เนาะ ถ้าใครที่ลงทะเบียนเอ่อ Wise ด้วยที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยค่ะ ก็คือจะไม่สามารถขอบัตรเดบิตได้ตอนนี้นะคะ ในอนาคตไม่แน่อาจจะขอได้ก็ได้เนาะ ซึ่งบัตรเดบิตตรงนี้ก็จะเหมาะกับการที่แบบใครที่อยู่ต่างประเทศหรือใครไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆ สามารถเอาบัตรอันนี้ค่ะไปแตะได้เลยจ่ายได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนอกจากบัตรเดบิตแล้วก็คือบัตรเครดิตเสมือนค่ะ ก็คือ digital card นั่นเองนะคะ ตรงนี้เราจะสามารถได้ข้อมูลบัตรใบหนึ่งมาเลข สิบหก หลักเลข สาม ตัวด้านหลัง ที่เราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปกรอกใช้จ่ายออนไลน์ซื้อของได้นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลสิ่งที่เหมือนกันทั้งบัญชี personal account กับบัญชี business account นะคะ ให้มันคล้ายๆกัน ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องบัญชีธุรกิจกันบ้าง อย่างที่น่าจะเดาออกเนาะ Wise เขาก็จะมีฟีเจอร์ที่ support หรือช่วยเหลืออองค์กรต่างๆ ที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นบริษัท หรือจะเป็นองค์กรเล็กๆ หรือว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือฟรีแลนเซอร์ต่างๆ ที่รับเงินสกุลเงินต่างชาตินะคะ ก็เหมาะกับการใช้บัญชีธุรกิจค่ะสำหรับฟีเจอร์อื่นๆนะคะ ก็มีอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราสมัครบัญชีธุรกิจไปนะคะ เราส่งเอกสารยืนยันตัวตนยืนยันธุรกิจไปแล้วเนี่ย เราสามารถ เปิดบัญชีธุรกิจได้เลย เก้า สกุลเงินนะคะ เหมือนเป็น local bank ของเราเลย ซึ่งบัญชีต่างๆอ่ะเป็นบัญชีธุรกิจทั้งหมดเลยนะคะ ได้มาทีเดียว เก้า สกุลเงินให้เราเลย ก็ไม่ว่าเราจะมีลูกค้าจากประเทศไหนเราก็สามารถรับเงินไปได้เลยนะคะ เป็นบัญชีธุรกิจบัญชีเดียวกันไปเลย นอกจากนี้ยังมี batch payment นะคะ ก็คือการจ่ายเงินทีเดียว คลิกเดียวทีละเยอะๆ ได้มากสุดถึง หนึ่งพัน รายการเลยนะคะ ทีเดียวนะคะ ซึ่งระบบนี้มันก็จะเหมาะกับการจ่ายเงินพนักงาน จ่ายเงินเดือนพนักงานแบบนี้เนาะ แล้วก็มี accounting integration นะคะ ก็คือการที่ระบบของ Wise เนี่ย support กับระบบของแอป Marketplace ต่างๆ โดยเฉพาะ accounting software ตรงนี้นะคะ ก็คือใครที่ใช้ accounting software ตรงนี้อยู่แล้วสามารถ integrate กับ Wise ได้เลยค่ะ และที่สำคัญเลยเนี่ย ถ้าเป็นบัญชีธุรกิจนะคะ สามารถสร้างทีมได้ มีทีม access ได้ก็คือสมมุติว่าทีมเราองค์กรเราแบบเป็นบริษัทเล็กๆ มี สี่ห้า คนทุกคนสามารถเข้าไปในบัญชีนี้ได้ เข้าไปดูตัวเลขในใน Wise ได้ แต่สามารถใส่ permission ให้แต่ละคนได้ด้วยนะ ว่าคนนี้สามารถดูข้อมูลตรงไหนได้ คนนี้สามารถดูข้อมูลอะไรได้นะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือการขอบัตรเดบิตค่ะ ก็คือถ้าเป็นบัญชีธุรกิจเนี่ยสามารถขอบัตรเดบิตและบัตรเครดิตเสมือน digital card ตรงนี้ได้หลายใบนะคะ ก็คือสามารถให้คนในองค์กรได้หลายใบ ซึ่งแต่ละคนน่ะในทีมในองค์กรของเราอ่ะต้องผ่านการยืนยันตัวตนก่อนนะคะ มีบัตรเดบิตหลายใบไว้เพื่ออะไรก็อย่างเช่นเผื่อว่า ใครสักคนหนึ่งอยากจะออกไปทานข้าวกลางวัน พาลูกค้าออกไปทานข้าว ก็สามารถเอาบัตรเดบิตอันเนี้ยไปใช้ได้เลย ซึ่งแต่ละใบสามารถกำหนดวงเงินได้นะคะ หรือว่าเผื่อมีพนักงานมีทริปไปต่างประเทศก็คือสามารถเอาบัตรใบนี้ให้พนักงานไปใช้ได้เลยนะคะจำกัดวงเงินได้ มันก็สะดวกดี ซึ่งเวลาพนักงานเขาใช้อะไรไปเราก็สามารถตรวจสอบได้ถูกไหมคะ โอเค ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นความแตกต่างของบัญชี Wise แบบส่วนตัวกับแบบธุรกิจนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะสมัคร Wise สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างสมัครได้เลยเนาะ ใครอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมทับทิมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หวังว่าจะตอบคำถามเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ